หลังนางเอกสาวใหม่ดาวิกาตัดสินใจเข้าปรึกษาทนายเจมส์นิติธรดำเนินการเอาผิดเกรียนคีย์บอร์ดที่ใช้ถ้อยคำหยาบคายด่าทอตนหลังมีประเด็นดราม่าละครแม่อยู่วางยาสลบแมวดำนั้นล่าสุดใหม่เปิดใจเรื่องนี้ว่า เรื่องฟ้องเริ่มมาจากแมวในละครกลายเป็นว่าทุกคนเริ่มเอาตนไปแขวนและเอาไปว่าในโซเชียลต่างๆมากมายซึ่งตนก็อยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นสิบปีไม่เคยคิดจะฟ้องแต่เรื่องนี้คนรอบข้างขอให้เราพิจารณาว่ามันถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่จะต้องลุกขึ้นมาปกป้องตัวเองแม้ว่าเรื่องนี้มันจะไม่ได้เกี่ยวกับตนเลยตนไม่ได้เป็นคนจ้างไม่ได้อยู่ในซีนไม่ได้เป็นคนทำแต่ทุกคนเอาไปแขวนและเริ่มขุดเรื่องทุกเรื่องในอดีตแค่อยากจะบอกว่าทุกคนมีอดีตที่เคยผิดพลาด เราย้อนกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้สิ่งหนึ่งที่เราทำได้คือเรียนรู้และปรับปรุงตา เวิงไม่อยากให้ทุกคนเอาตนมาเฆี่ยนตีเพราะเวลาที่ตนล้นจะเอาตนมาเฆี่ยนตีให้ตนล้มจนรู้สึกว่า ต้องทำกันขนาดในเรื่องราวในอดีตถึงจะหายไปที่จริงตอนที่เราสมัครมาเป็นนอนักแสดงเรามาเพื่อแสดงหาเงินสร้างรอยยิ้มแต่ในใบสมัครไม่ได้มีเขียนว่าพร้อมมอบชีวิตให้คุณด่าเราได้เข้าใจว่าเป็นคนของประชาชนทำผิดก็มีสิทธิ์ที่จะถูกเตือนหรือถูกว่าได้แต่ถ้ามันเกินกว่าสิ่งที่มันจำเป็นแล้วมัน กระทบจิตใจอยากจะพูดแทนน้องๆที่ยังไม่มีภูมิต้านทานถ้าเขามาต้องเจอจะรู้สึกยังไงขนาดตนอยู่มานานยังเปเลย ฟ้องไม่ได้ต้องการคำขอโทษคำขอโทษไม่ได้สำคัญอะไรกับตนเลยแต่อยากหาเงินเพื่อไปช่วยเหลือสัตว์มองว่าที่หนักที่สุดคือบอกตนเล่นด้วยกับการทารุณกรรมสัตว์แต่ที่บ้านตนมีน้องหมาน้องแมวเป็นกองงบทับถ้าใครยังไม่รู้ว่าตนทำบุญกับสัตว์เยอะมากแค่อาจจะไม่ได้โพสต์บอกและที่บ้านของตนก็ยังมีแมวดำแม่ของตนเป็นคนเลี้ยง ในละครคนที่เป็นเป้าสนามอารมณ์หรือเป้าที่ด่าได้ง่ายที่สุดก็น่าจะเป็นตนซึ่งเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วที่ผ่านมาชิลตลอดเจอมาเยอะฟ้องครั้งนี้ก็ลองลองดูเพราะอาจจะช่วยเหลือสัตว์ได้หลายตัวถ้ามีอะไรให้โทรหาทนายได้เลย ซึ่งที่ตนฟ้องก็มีหลายคนอยู่ถือว่าเป็น case study กันไป ส่วนเรื่องถ้าอีกฝ่ายจะฟ้องกลับก็พร้อมรับทุกสถานการณ์